สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wips Team นะครับ วันนี้จะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ TAEYEON นั่นเองครับ ชื่อเพลง Weakness นะครับผม
ขอชื่อเพลงอีกรอบหนึ่ง
ก็ Weakness
ขออีกรอบหนึ่ง
Weakness พูดผิดพูดใหม่ไม่รู้ใครรู้จักชื่อเพลงก็คอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ
อ๋อ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะพี่แมน
วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคมครับ
<laughs> วันนี้วันที่ 6 ใช่แล้ววันนี้เป็นวัน comeback ของแทยอนแล้วนะคะ
ใช่
เราต้องมาดูพร้อมกันว่า MV นี้จะปังเหมือนทุกๆเพลงที่ผ่านมาหรือเปล่า ตั้งใจดูนะพี่แมน
อ่า อย่าจอใหญ่สิ โอ้สีเล็บ
ทำไมสวยจังวะ โอเค
โอเค อุ้ยโทนสี
พูดทำไมสวยจังวะ
โทนสีแบบ
เฮ้ย สีผมนี้ดีจังเลย แล้วแบบบล็อกตาสีชมพู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โห
ชอบโทนมากเลยอ่ะ
เออ มีท่าเต้นเหรอเพลงนี้ ว้าวท่าเต้นก็ดี มันเป็นโทนแบบม่วงม่วงชมพูชมพู แทนสวยมาก
โห
แทนสวยมาก ชุดนี้ก็สวย เหมือนอะไรวะ นึกไม่ออก แต่ว่าสวยมากเลยอะ บล็อกตาสีฟ้าแล้วรอดอะทำไมเก่งจังวะ โห ดีมากบล็อกตาสีชมพู ชุดนี้ก็ดีมาก ผมคนละสีแล้วไหม ใช่สี เฮ้ย มีทำมันนั้นบนหน้าด้วย ขี้แมลงวัน
ฮะ
ที่เป็นจุด น่ารักจังวะ เห็นไหม
อ๋อตายแล้วตายแล้ว
โหบล็อกตาสีฟ้ารอดได้ยังไงวะ ทำไมสวยขนาดนี้
มีสีชมพูแซมอยู่ด้วยนะ
เออ
อืม
มันแบบ
ออกโทนพาสเทลหน่อย
เออเออเออ
Mood tone MV มันออกแนวแบบว่าพาสเทลมากเลยอ่ะมันมีสีชมพูสีม่วง แล้วแบบ
เฮ้ย ผมมาแค่นั้นเหรอชุดเมื่อกี้ ขอดูได้ไหม เหมือนเจ้าหญิงเลย
โอ้สวย โอ้
โห
โอ้
ไม่ได้ปิดรอยสักด้วยนะน่ะ โอ้โอ้โอ้ ชุดนี้ลูกคุณมาก
โอ้
เขียนพูดจังเลย
ชอบอ่ะ
จบไปแล้วนะคะเสียงเบา
ก็รู้สึก
จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV ขอชื่อเพลงหน่อย
Weakness Weekend แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรครับ
<laughs> ขอ แปลว่าอะไรคะทุกคน
สุดสัปดาห์ หรือเปล่าไม่รู้โง่
แบบว่า
องค์ประกอบศิลป์หลายอย่างแบบรู้สึกว่าแบบ มันลงตัวแล้วบวกกับแม่ TAEYEON ด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ มันมีกิมมิกอะไรสักอย่าง กิมมิกอะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดอะไรเนี่ย
พูดดังๆสิสัตว์
ก็รู้สึกว่าแบบ mood and tone มันจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าแนว ออกแนวพาสเทล น่ารักโดยรวมองค์ประกอบมันแบบว่าแบบ
แบบอะไร
มันกูพูดไม่ออกอ่ะ มันดีอ่ะ
มันเป็นสีชมพูเต็มไปหมดเลย
ใช่มันเป็นสีชมพูไปหมดเลย
TAEYEON ทำผมสีแบบออกบอลบอลใช่ไหม มันก็เลยแบบตัดกันแล้ว TAEYEON นะขาวมาก
เมื่อกี้ ถ้าเห็นหน้าก็คือนั่งอมยิ้มอยู่หลายหลายรอบมาก
ไม่กูเห็นหน้ามึงนิ่งมากเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลย
TAEYEON นะขาวมาก แล้วพอทำผมบลอนด์มันก็ยิ่งแบบ ยิ่งสว่างอะแล้วอยู่กับฉากพื้นหลังที่แบบ เป็นสีพาสเทลมันสุดยอดมาก TAEYEON
มันได้มาก
สวยมาก แล้วก็แบบที่เห็นก็คือไม่ได้ปิดรอยสักด้วยรอบนี้ แล้วเพลงมันออกแนวสบายสบายเหมือน
แม่คำแม่
ให้ feel คล้ายๆเพลงของ IU อ่ะ เพลง Lilac อ่ะ ที่เพิ่ง come ออกมา
อืม
เป็น feel แบบไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรเป็น feel แบบสบายสบายแล้ว ก็ เพลงนี้แบบเออมีท่าเต้นด้วย
feel good feel good
เหมือนชุดมัน เขาเรียกว่าไงเหมือนมันย้อนกลับไปเขาเรียกว่าไงเหมือนมันไม่ใช่ชุดที่เป็นของสมัยนี้เป็นของยุคนี้อย่างเงี้ย
วินเทจวินเทจ
เออแล้วแบบบล็อกตาสีฟ้าชมพูอย่างเงี้ย
ซึ่งถามว่าซึ่งมันเข้านะโทนบล็อกตาสีฟ้ากับสีชมพูรู้สึกว่ามันเข้าในกันมันเข้ากันกับ
หาทำ
MV แบบพวกโทนสีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทำยังไงให้รอดแค่นั้นเองมันจะมีสักกี่คนที่แต่งสีอย่างนี้แล้วแบบ
ปังปังปัง
มันจะรอดออกมาได้อย่างเงี้ยสุดยอดเลย
สวยครับ
ทุกคนต้องลองไปดูกันดูนะคะ MV ใหม่ของ TAEYEON เพลง
ไปดู Weekend Weekend สุดสัปดาห์ครับผม
ใช่ค่ะทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะคะถ้าชอบคลิปของ TAEYEON ก็ TAEYEON ยังมีเพลงดีๆอีกหลายเพลงที่ผ่านมานะคะเพลงของ TAEYEON ดีทุกเพลงแน่นอนอยู่แล้วใครๆเขาก็รู้กัน
ใช่ครับ ก็ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้วิปทีม
มึงเอาวิญญาณมาปะเนี่ย
นี่ไงเคยดูว่าช่องไอเนี้ยช่องอะไรวะ
ไม่รู้ช่องเรา
ช่องของ
ไม่ได้ตัดทิ้ง
ไอ้เหี้ยเอาตัดทิ้งไอ้สัตว์คสช.
หนักกว่าเดิมอีก
ก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ Wips Team เราด้วยนะครับก็ reaction วันนี้ก็เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไป
ฟิว